ชีวิตนอกวังสุดสมถะ คุณใหม่สิริกิติยา คุณสิริกิติยาเจนเซ่น มีนามเดิมว่าคุณใหม่เจนเซ่น เกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2528 เมืองแซนดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นพระธิดาคนเล็กในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี กับปีเตอร์แลดเจนเซ่น โดยพระมารดาเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คุณสิริกิติยามีพี่สาวและพี่ชาย คือคุณพลอยไพลินและคุณพุ่มเจนเซ่น คุณสิริกิติยาเจนเซ่น เกิดและเติบโตในแซนดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ได้ศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนมัธยมทอเรไพ ในช่วงปีพุทธศักราช 2541 บิดาและพระมารดาได้หย่าร้างกัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้เสด็จนิวัตประเทศไทยพร้อมด้วยคุณพุ่มเจนเซ่นพี่ชาย ส่วนคุณสิริกิติยา ยังคงพำนักอยู่ในแซนดิเอโกร่วมกับบิดาจนกระทั่งสำเร็จการศึกษาในปีพุทธศักราช 2543 ต่อมาคุณพลอยไพลินเจนเซ่น พี่สาวได้ย้ายที่อยู่ไปยังเมืองแซนดิเอโก และเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียแซนดิเอโกจนสำเร็จ ส่วนคุณสิริกิติยา ก็ได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์และสำเร็จการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก สาขาการศึกษาภูมิภาคเอเชียตะวันออก สำเร็จการศึกษา คุณสิริกิติยาได้ทำงานด้านแฟชั่นโดยเป็นคนฝึกงานของโยกิยามาโมโตะ นักออกแบบชาวญี่ปุ่น และทำงานกับแอร์เมส และเคยทำงานอิสระโดยเปิดเว็บไซต์ที่รวมเว็บไซต์โฆษณา หลังจากนั้น คุณสิริกิติยาได้กลับเข้ามาพำนักในไทย โดยฝึกงานในกลุ่มงานวิชาการการอนุรักษ์ สำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรตั้งแต่เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2559 และหลังจากฝึกงานเสร็จ ก็ได้รับการบรรจุเป็นเข้าข้าราชการระดับ 3 ของหน่วยงานดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก